สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พี่ยี่สิบห้าศตวรรษนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะนะคะยี่สิบห้าศตวรรษจากหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ พี่ขาปิดตาหลวงปู่นาคเริ่มกรอบพลาสติกอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาหลวงปู่นาคขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ พี่ขานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่นะคะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ พี่ขาอันนี้ไม่ได้เลี่ยมพลาสติกค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะส่วนอันนี้เป็นลิงจับหลักนะคะ พี่ขาลิงจับหลักขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะนะคะเป็นลิงจับหลักค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะสนใจโทรกันเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ พี่ขาส่วนอันนี้นะคะ พี่อันนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จอันนี้มีสี่องค์นะคะ พี่ขาอันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะ พี่องค์ที่หนึ่งขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาพระสมเด็จเลื่อมเก่าค่ะองค์ที่หนึ่งค่ะส่วนส่วนอันนี้นะคะพี่ ส่วนนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองเหมือนกันค่ะพี่ขาองค์ที่สองอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะสมเด็จองค์ที่สองค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สามก็หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะสมเด็จองค์ที่สามค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สี่นะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สี่นี้อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ อี พี นี้ลดให้เลยนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะลูกค้าต้องปิดหนึ่ง สอง สาม สี่ก็บอกได้นะคะพี่ขาองค์ไหนกันเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระลีลาเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะคะพี่ไม่ใช่ลีลาพระศิวลีค่ะพี่พูดผิดค่ะนะคะอันนี้นะผงน้ำมันหลวงพ่อกวยอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นแหวนพี่รอดนะคะพี่ขาแหวนพี่รอดนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะแหวนพี่รอดค่ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะพี่ ลูกสะกดหลวงปู่สุขอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะปิดตาไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดเม็ดแตงนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่นะคะหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขานะคะเม็ดแตงขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ส่วนนี้เป็นภาพถ่ายไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้เป็นภาพถ่ายไม่ทราบที่ว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาจะเป็นเนื้อผงสีขาวนะคะพี่จะเป็นเนื้อผงสีขาวค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะเป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่ขาหลวงพ่อปานได้มาแบบนี้นะคะพี่ขานะคะหลวงพ่อปานนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกวยหนูได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ขานะคะเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะเหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะส่วนอันนี้เป็นไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาสีขาวๆนะคะพี่ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนด้านหลังจะมีอย่างนี้ค่ะพี่ด้านหลังจะมีรอยยันอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะนะคะหนูไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอาจารย์มั่นค่ะพี่เขียนว่ามั่นอย่างนี้ค่ะ มั่นก็ต้องอาจารย์มั่นไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ อันอันนี้หนูไม่ทราบค่ะพี่ อันนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่เนี่ยได้มาอย่างนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้ขายตามสภาพนะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเริ่มพลาสติกเก่านี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ขามาในเรื่องกรอบพลาสติกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นนางพญาไม่ทราบค่ะพี่ขานางพญานี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขานางพญาค่ะ ส่วนอันนี้เป็นชินราชนะคะพี่ขารูปหล่อพระพุทธชินราชอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาขยอและมีกิ่งนะคะพี่ขยอและเหมือนมีกิ่งอยู่ข้างในค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาที่มีตะกรุดหลายดอกอยู่ข้างหน้านะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ขาปิดตาไม่ทราบที่รู้แต่ว่ามีตะกรุดรอบตัวทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จปากน้ำนะคะพี่ขาสมเด็จปากน้ำนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาพระสมเด็จปากน้ำค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้เป็นพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะกิ่งเก่าโบราณสวยๆอย่างนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพระใสหนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนนี้แบบมีตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขุนแผนนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะภาพไม่ชัดก็ add ไลน์เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่นะคะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ชมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ยแป๊บนึงนะคะอ่านก่อนอันนี้ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนแต่รู้ว่าวัดวัดสวนส้มกับพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาจะดูยากนิดนึงค่ะพี่ขาถ้าไม่ชัดก็ทักแชทอ่าแม่แม่ค้าได้นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูกันนะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะนะคะเป็นวัดสวนส้มนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่ออีนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่ออีค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาคิดรู้แต่ว่าพ่อท่านเสนพ่อท่านเสนค่ะพี่ขาเขียนว่าพ่อท่านเสนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาวัดพระวัดนอกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นเม็ดประคำเม็ดกลมๆไม่รู้ว่าเม็ดอะไรแต่ตรงนี้ก็เหมือนประคำนะคะพี่อันนี้เป็นของเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทบนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะนะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขาหนึ่งสองสามสี่ห้าดอกค่ะพี่ห้าดอกนี่เป็นของหลวงพ่อเดิมขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาจะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นมีดแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีตะกรุดมีสิ่งนะคะพี่ขานะคะได้ชุดนี้ไปก็คุ้มแล้วค่ะพี่ขาของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นรูปภาพพร้อมเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เป็นรูปภาพพร้อมเหรียญพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพร้อมภาพหลวงพ่อกลวยเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่ขามีดด้ามไม้ของหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขามีดด้ามไม้นี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่นะคะด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้ดูนะคะพี่ขานะคะมีของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขานะคะ จะแน่นนิดนึงค่ะพี่ โอเค นะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ประมาณนิ้วกลางเลยนิ้วกลางมานิดนึงค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้ค่ะพี่เอาขออนุญาตถอดกล้องแป๊บนึงนะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ หลวงปู่ทวดพระบูชาเนื้อว่านนะคะพี่เป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขาเป็นเนื้อว่านค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ สองพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่หนูค่อยๆยกให้ดูนะคะพี่ขานะคะหนูจะค่อยๆยกให้ดูนะคะพี่ขาสนใจก็โทรมาได้ค่ะพี่โทรมาหรือภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาค่ะพี่ขาเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี่หนูขอไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ขา สองพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ บาทพร้อมโอน สองพันถ้วนค่ะนี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาสนใจก็โทรกันเข้ามาได้นะคะพี่ขาโอ้หนักค่ะพี่เนี่ยค่ะพี่จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ สองพันห้าร้อย บาทเลยจ้ะพี่จ๋า สองพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ สองพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ บาทค่ะภาพไม่ชัดยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาโอเคนะคะพี่ อี พี นี้หนูก็จบแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ